ในพรรคเพื่อไทยเอง ในพรรคพลังประชารัฐเองก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อไทยก็เกิดความแตกแยกกัน ภูมิใจไทยก็กำลังมาแรงนะรัฐบาลกำลังแซงกันเองซัดกันเองทางโค้งฮะใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพราะตอนนี้เศรษฐาทวีสิน ค่อนข้างจะวิตกมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐบาลที่กำลังแตกกันเองเละนะครับเพื่อไทย นะกับพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย กับพลังประชารัฐกำลังซัดกันอีดุงตุงนังเลย
เนื่องจากว่าปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยครับ จากสื่อมวลชนพี่น้องก็เห็นแล้วว่ามีปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรครับ ตาม วัตถุประสงค์จริงแล้วในการทำปุ๋ยคนละครึ่งเป้าหมายของผมเพื่อนำไปสู่โครงการการทำปุ๋ยแม่นยำ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในการฤดูกาลทำนาปีนี้ต่อไร่นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับพี่น้องได้ไม่เกิน ห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลต่อไร่แต่เราต้องการพัฒนาให้ไปถึงแปดร้อย เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลต่อไร่นะครับจึงนำไปสู่โครงการปุ๋ยคนละครึ่งเพื่อลดต้นทุนการผลิตพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าก็ยังมีพี่น้องนะครับหลายท่านยังเข้าใจและเอาไปบวกเอาไปรวมกันระหว่างโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละพันนะครับซึ่งมันเป็นคนละโครงการกัน เราพยายามที่จะปรับ ทำความเข้าใจพี่น้องเกษตรกรให้เข้าใจถึงโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเนื่องจากเวลามันล่วงเลยมามากพอสมควรวันนี้ผมมอบหมายให้ท่านปลัดนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับนะครับคณะกรรมการฝ่ายบริหารเรียกประชุมด่วนนะครับว่าโครงการนี้เราจะขับเคลื่อนต่อไปยังไงนะครับซึ่งถ้าเราสำรวจแล้วเนี่ยณเวลานี้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาได้เริ่มทำนาเยอะแล้ว ซึ่งมันอาจจะล่าช้าไปสักนิดนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็จะหามาตรการรอฟังผลการประชุมของท่านปลัดพร้อมกับ กรรมการบริหารของกระทรวงเกษตรวันนี้นะครับว่าเราจะกำหนดทิศทางยังไงซึ่งขณะเดียวกันวันนี้นะครับช่วงบ่ายผมจะมีการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลกับคณะรัฐมนตรีนะครับครม.เศรษฐกิจกันก็จะนำประเด็นนี้เข้ามาถกเถียงกันว่าเราจะเดินหน้าหรือจะต้องแก้มติครม.หรือจะทำยังไงนะครับในเรื่องของการนะครับสนับสนุนหรือผลักดันโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ
เห็นชอบในหลักการที่กระทรวงเกษตรเสนอโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใต้ มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตปีหกเจ็ดและปีหกแปดไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงโดยให้ธกสสำรองจ่ายเงินโดยรัฐบาลจะจัดสรรงบชดเชยให้แก่ธกสพร้อมอัตราต้นทุน ทางการเงินโดยที่โครงการเดิมช่วยเหลือปัจจัยการผลิตไร่ละพันบาทนั้นจะไม่มีการดำเนินการอีกต่อไปครับ จบครับ
ไอ้พอเราคิดโครงการปุ๋ยคนละครึ่งคนเราเนี่ยสิ่งแรกคิดเนี่ยมันโกงหรือเปล่า ขอโทษนะครับธรรมนัสรวยแล้วไม่เอาหรอกเงินชาวบ้านเนี่ย โครงการที่คิดดีทำดีเพื่อชาวนาแต่ปัญหาว่าชาวนาได้ครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งชาวนาจะเอาเงินไหนมาจ่ายเป็นเรื่องที่มาแก้ ไม่ใช่ไปโจมตีเสียหายหาย เอ้า บอกไม่เอาปุ๋ยคนละครึ่งจะเอาไร่ละพันมันคนละเรื่องกัน มันคนละโครงการกัน อู้กันไปเรื่อยทำไมบอกฟังจากปากธรรมนัส
ตอนนี้ครับท่านประธานครับพี่น้องเกษตรกรชาวนา มีคำถามต่างๆมากมาย เช่นว่า ผู้แทนบิ๊ก เงินค่าปุ๋ยคนละเคือง รัฐบาลออกให้ อีกเคืองหนึ่งชาวนาออกเอง ขันเฮาบ่มีเงินเฮาสิได้ปุ๋ยใส่ไปใส่หน้า ปัญหาอย่างนี้จะแก้ไขอย่างไรท่านประธานครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากที่สุดขอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการด้วยครับ สุดท้ายท่านประธานครับ รัฐบาลเอ้ย ปุ๋ยคนละเคืองจังไดแท้สิมีแน่จริงหรือบ่ เข้าแต่กอไปหน้าสิมาแท้บ่นอปุ๋ย บัดหาลุยเกี่ยวเข่า ไหลละพันมีจริงบ่ ยาอึมครึมตัวหล่อ ให้ขอเว้าว่ามาทานเดินด้วยความ
ปัญหามากมายครับทั้งปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทั้งสูตรปุ๋ยที่อาจจะไม่ตรงใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและที่สำคัญคือเงินที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องนำไปซื้อปุ๋ยที่ต้องสำรองจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง พี่น้องชาวนาครับฝากให้ผมมาพูดว่าอยากให้รัฐบาลได้ทบทวนและถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้การช่วยเหลือแบบไร่ละพันเหมือนเดิมที่ผ่านมาเอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไปเอาไร่ละพันกลับมาครับ
ปกติแล้วชาวนาถ้าไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเขาก็จะไปเชื่อปุ๋ยมาจากร้านปุ๋ยหรือไม่ก็นำปุ๋ยมาจากกองทุนหมู่บ้าน เมื่อได้ผลผลิตแล้วก็จะไปขายข้าวแล้วก็นำเงินไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยแต่โครงการนี้ต้องนำเงินไปเข้าบัญชีไปสมทบ เมื่อไม่มีเงินจะทำอย่างไรนี่คือข้อกังวลของชาวนานะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้น เขายังได้ยินมาว่า เมื่อมีโครงการนี้แล้วจะไม่มีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือที่เรียกกันติดปากว่าไร่ละพันนะครับ ยิ่งทำให้ชาวนาเป็นทุกข์ใจไปอีกครับท่านประธานครับ หรือถ้ารัฐบาลยังยืนยันว่า จะทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอยู่ เกษตรกรก็ ขอวิงวอนนะครับว่าอยากจะให้โครงการไร่ละพัน ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ซึ่งจะตอบโจทย์ในการช่วยเหลือชาวไร่ชาวนามากกว่านะครับ
ถึงแม้จะยังไม่มีคำตอบใดๆจากรัฐบาลที่จะพูดออกสู่สาธารณะว่าโครงการนี้เกษตรกรจะได้อะไรแต่สิ่งที่เกษตรกรได้รับผลกระทบแน่ๆในปัจจุบันคือการที่รัฐบาลต้องจัดหาแหล่งงบประมาณเป็นจำนวนมากถึง ห้าแสนล้านบาทเพื่อมาใช้ในโครงการนี้ทำให้รัฐบาลต้องลดงบประมาณในส่วนอื่นหรือที่รัฐบาลใช้คำว่าบริหารจัดการก่อนดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจพายุลูกนี้ได้พัดโครงการไร่ละพันไปจากมือของพี่น้องเกษตรกรรัฐบาลเคยถามพี่น้องชาวนาไหมครับว่าระหว่างเงินดิจิทัลกับโครงการไร่ละพันพี่น้องชาวนาจะเลือกโครงการไหน จากการที่รัฐบาลต้องบริหารจัดการเงินงบประมาณมาดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต จึงจำเป็นต้องตัดลบงบประมาณในหลายโครงการ ผมได้เอกสารมาชิ้นหนึ่ง ส่งจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถึงธกสเพื่อให้ไปดำเนินการโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง อ้างถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ชี้แจงในคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาว่า โครงการไร่ละพันสร้างภาระงบประมาณจำนวนมากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอปรับเปลี่ยนเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาแทนโครงการไร่ละพันและจะไม่มีการจัดทำโครงการไร่ละพันอีกต่อไป ท่านประธานครับโครงการไร่ละพันใช้เงินปีละ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทโครงการปุ๋ยคนละครึ่งใช้งบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทจากการเปลี่ยนแปลงโครงการไร่ละพันเป็นปุ๋ยคนละครึ่งรัฐบาลประหยัดเงินไป สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทอย่างนี้ใช่ไหมครับที่รัฐบาลเรียกว่าการบริหารจัดการงบประมาณ
ตอนนี้มีแนวโน้มสูงนะครับที่รัฐบาลจะยกเลิกโครงการ เขาเรียกว่าอะไรโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ โดยผูกกับไร่ละไร่ละพันนะฮะยี่สิบไร่ เดิมทีรัฐบาลลุงตู่กับดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย นโยบายเรื่องไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ตูหนึ่งจนถึงตูสองนะครับ แล้วก็พอตูสองก็ดำเนินนโยบายโดยการดำเนินการของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็สานต่อตั้งแต่ปีหกสองถึงปีหกหกนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเดิมทีเนี่ยก็กล่าวว่า จะแฮปโครงการนี้โดยลดวงเงินให้เหลือ ห้าร้อยบาทต่อไร่ยี่สิบไร่ก็คือหมื่นบาทแล้วก็ไปผูกกับปุ๋ยคนละครึ่งว่ารัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ ทางให้ คนปลูกข้าวออกอีกครึ่งหนึ่งโดยใช้เงิน ไร่ละห้าร้อยนะครับไร่ละห้าร้อยไม่เกินยี่สิบไร่แต่ปรากฏว่าถูก ประชาชนด่าทั้งประเทศนะครับถูกประชาชนด่าทั้งประเทศว่าตกลงเฮ้ย จะมาแฮปเงินชาวนาได้ยังไงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วไปมาผูกบีบให้ซื้อปุ๋ยคนละครึ่งณปัจจุบันนะฮะน่าจะได้สติแล้วนะฮะ น่าจะ ยังให้คงเขาเรียกว่าไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่เหมือนเดิมนะฮะก็คือ สองหมื่น บาทเขาเรียกว่าไม่บังคับผูกกับปุ๋ยนะฮะไม่บังคับผูกกับปุ๋ยดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครอบครัวหรือประมาณยี่สิบกว่าล้านคนนะฮะว่ายังได้เหมือนเดิมนะฮะ
หลังจากที่โครงการปุ๋ยคนละครึ่งถูกต่อต้านจากพี่น้องชาวนา ช่วงหลังจะสังเกตไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมคุณธรรมนัสก็พยายามที่จะออกมาดิ้นเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงว่า โครงการปุ๋ยคนละครึ่งและโครงการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นเป็นคนละโครงการ และหลังๆนี้พูดชัดเจนว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งยังอยู่โครงการไร่ละ หนึ่งพัน ก็ยังอยู่ซึ่งผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่ามันไม่จริง พวกนี้กำลังบิดเบือนให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องกับพี่น้องชาวนา ที่ผมกล้าพูดแบบนี้ เนื่องจากว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั้น พวกคุณเอางบประมาณมาจากโครงการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน แม้คุณจะอ้างว่าโครงการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน ยังอยู่แต่มันก็ไม่มีงบประมาณ การที่ไม่มีงบประมาณก็หมายความว่าโครงการนี้ก็เท่ากับถูกยกเลิกโดยปริยาย ดังนั้นเรียกร้องคุณธรรมนัสครับเรียกร้องคุณภูมิธรรม พวกคุณทั้งสองคนหยุดดิ้นได้แล้ว ออกมาขอโทษพี่น้องชาวนาได้แล้วทุกอย่างจะได้จบ
การซัดกันเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร นะครับเนื่องจากทาง ภูมิใจไทย และก็เพื่อไทยก็ไม่ยอมฮะที่จะให้ทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับอ้างว่าเกษตรกรไม่ต้องการ นะซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับว่าจะทำให้เกิดปัญหาตอนนี้ก็ปรากฏว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ก็มีปัญหาก่อนหน้านั้นพรรคพลังประชารัฐ นะครับก็มีการประชุมยืนยันว่าเป็นนโยบายเรือธงของพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยก็ไม่เอาด้วยทำให้พรรคร่วมรัฐบาลทะเลาะกันเองแตกกันเองกระจัดกระจายทางความคิดแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพลังประชารัฐกำลังอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ต้องยอมรับนะ นะครับว่าในพลังประชารัฐเองก็มีปัญหากัน มีกระแสข่าวว่าจะมีการรวมตัวของบรรดาสสทั้งหลาย ขับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพ้นออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับและก็จะเอาธรรมนัสขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนกระแสข่าวนี้ค่อนข้างจะหนาหู ในขณะที่ลุงป้อมก็คงไม่ยอมแหละ นะครับพอทำพรรคมาตั้งนานจู่ๆจะให้ใครมาฮุบก็คงไม่ได้ธรรมนัสเอง นะครับก็ยังคงต้องมีปัญหานะครับ กับ ตั้มนะหรือทนายตั้มซึ่งปรากฏว่าพยายามจะแฉโน่นนี่นั่นพยายามจะให้ผูกพันไปเล่นงานธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับซึ่งธรรมนัสก็โดนมาหลายเด้งแล้วนะรอบนี้ธรรมนัสจะรอดหรือเปล่าก็ต้องจับตามองนะครับเรื่องของพนันออนไลน์นะเพราะมีการกล่าวหาว่าคนมีแป้งชอบใส่แป้งโน่นนี่นั่นก็พยายามกล่าวหาธรรมนัส นะครับซึ่งข้อเท็จจริงนั้นต้องใช้เวลาในการพิสูจน์พอสมควรนะว่าจริงหรือไม่จริงนะเพราะเป็นเพียงข้อกล่าวหาเท่านั้นแต่ประเด็นตอนนี้ พรรคร่วมรัฐบาลเป็นประเด็นสำคัญมากกว่ากำลังแตกกันเอง นะครับเพื่อไทย ก็มีปัญหากับ ภูมิใจไทยคราวนี้ภูมิใจไทยนะ ก็มีปัญหากับพลังประชารัฐ เพื่อไทยก็มีปัญหากับพลังประชารัฐ นะภูมิใจไทยก็มีปัญหากับเพื่อไทยซัดกันไปซัดกันมาในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเสี่ยหนูนะก็ได้สถาปนาพิเศษ นะครับ ก็ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะเทียบเท่ากับองคมนตรีเลยนะเท่ากับยศขององคมนตรี ทำให้เรียกว่า เสี่ยหนูก็มีโอกาสสูงนะที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับโดยได้รับการสนับสนุน ทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับโดยมีภริยานะครับจ๊ะจ๋าเป็นผู้สนับสนุนเป็นกรณีพิเศษนะทั้งด้านนอกทั้งด้านในวิ่งตับลับเลยนะ ทำให้ตอนนี้ในพรรคเพื่อไทยเอง ในพรรคพลังประชารัฐเองก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อไทยก็เกิดความแตกแยกกัน ภูมิใจไทยก็กำลังมาแรงนะรัฐบาลกำลังแซงกันเองซัดกันเองทางโค้งฮะใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพราะตอนนี้เศรษฐาทวีสิน ค่อนข้างจะวิตกมากนะครับไปทำบุญที่ศาลหลักเมืองอย่างกระทันหัน นะครับก็ทำพิธีเพราะคาดว่าศาลจะมีคำพิพากษาออกมานะครับว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับกรณีตั้งพิชิตชื่นบานหรือไม่ผิดจริยธรรมหรือไม่ นะซึ่งศาลจะมีการพิพากษาในเร็ววันนี้ ทำให้เศรษฐาตอนนี้ค่อนข้างจะวิตกสัมภาษณ์เศรษฐาเมื่อไหร่เศรษฐาก็บอกผมวิตกทุกเรื่อง นะครับซึ่งโอกาสที่เศรษฐาจะปิ๋วมีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทย ไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา